ครับ อันนี้บ่อน้ำก็ที่ เริ่มขุดมาใหม่นะครับ ที่จะทำลักษณะเป็นโคกหนองนาครับ ครับ อยู่ที่ตำบลบ้านพึ่งนะครับ
แม่แม่ต้มอย่างเงี้ยแล้วแม่ก็มาลวกเส้นใส่ทำเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยคุณแม่
จังหวัดนครพนมนะครับสถานที่แห่งนี้ครับ ครับ ก็บรรยากาศรอบๆบ่อนะครับ ที่กำลังทำเป็นลักษณะเป็น ตามรอยละครับ เป็น เศรษฐกิจพอเพียงครับ ครับพืชผักสวนครัวก็ปลูกกันไว้ ตามริมขอบทางเดินอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ครับเป็นบรรยากาศที่ดีมากๆเลยครับ ครับตรงนี้ก็เป็นสระน้ำที่ขุดไว้ครั้งแรกนะครับที่เขาขุดไว้ครั้งแรก ครับในบ่อก็จะมีปลานะครับ เลี้ยงไว้นะครับ อ่า บนขอบบ่อก็จะเป็น เป็นบ้านพักครับเป็นบ้านพักออกมานะครับอยู่กันบนขอบนี้เลยนะครับหลังบ้านก็จะเป็นต้นมะนาวครับนี่ ครับออกออกลูกออกผล แล้วนะครับนี่นะครับ นะครับ ครับด้านหลังก็จะเป็น ติดกับ ท้องนาครับ บนขอบบ่อนี้ก็จะมี มีข่ามีต้นมะม่วงนะครับ ปลูกไว้ นะครับเป็นตะไคร้เป็นอะไร พืชผักที่กินได้นะครับ ครับมะนาวก็ออกลูกดกครับ ออกลูกดก ครับก็จะมี หน่อไม้ครับที่ปลูกไว้นะครับกำลังออกหน่อครับเนี่ย นี่ครับ ตรงนี้ก็ใช้เป็นแบบระบบน้ำหยดนะครับ ระบบน้ำหยดในเมื่อหน้าแล้งก็ มีการปั๊มน้ำใส่เข้ามานะครับ ครับหน่อไม้ก็แทงหน่อให้เห็นแล้วนะครับ ครับกอนี้ ก็ยังไม่เห็นแต่ผมคิดว่าน่าจะมีหน่ออยู่ด้านในนะครับ ครับตรงนี้มีหลายหน่อเลยครับกอนี้ครับ กอนี้เยอะมากครับนี่ มีหลายหน่อนะครับ ครับ ครับตอนนี้ยังใหญ่เลยครับ
เดี๋ยวเราจะตัดไปขายสามหน่อห้าสิบ
นี่ ครับผลผลิตได้แล้วครับอันนี้ ครับหน่อนี้ยังใหญ่เลยครับนี่ครับ ครับตรงนี้ก็หน่อใหญ่ครับนี่ ครับหน่อใหญ่มากๆเลยนะครับ นะครับ ต้นไผ่ก็จะปลูกอยู่ขอบบ่อนะครับตรงนี้เป็นขอบบ่อเล็ก นะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นต้นอะโวคาโดนะครับ ซึ่งต้นนี้ยังไม่ถึงสองปีนะครับยังไม่ถึงสองปีก็จะใหญ่ขนาดนี้แล้วครับ ครับส่วนตรงนู้นก็จะเป็น ต้นทุเรียนนะครับต้นทุเรียน ตรงนู้นก็จะเป็นมะละกอนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูใกล้ๆกันนิดนึง ครับอันนี้เป็นดอกหญ้าครับเป็น เสน่ห์นะครับของท้องทุ่งนานะครับ เป็นอะไรที่ธรรมชาติดีมากครับนี่ ครับ ครับด้านนี้ก็จะเป็น บ่อน้ำที่ขุดขึ้นมาใหม่อีกบ่อหนึ่งนะครับ นะครับขุด ขุดเสร็จมาห้าหกเดือนแล้วครับ จะอยู่ตรงกลางนี้เลยนะครับ ครับน้ำก็ยังไม่เยอะครับเพราะว่า ฝนยังไม่ตกมากเท่าไหร่นะครับน้ำก็ยังไม่มีนะครับ นี่ครับต้นมะละกอครับ มะละกออะไรนะออกลูกเป็นพวงอย่างนี้ ดูครับ ลูกเป็นพวงเลย ครับตรงขอบบ่อตรงนี้ก็จะปลูกเป็นลักษณะเป็น บวบครับต้นบวบครับ ต้นบวบครับ ก็กำลังออกดอกให้ผลเลยครับ บวบนะครับ อ่า
ผัดไม่ลวกก่อนนะเนี่ย
ครับ
ลวกให้สะดุ้งอ่ะ
ก็ได้ยินนะครับ กำลังมาทำตรงนี้ได้ยินเสียงเขาเรียกกินข้าวนะครับไปกินข้าวก่อนครับ ครับอาหารเช้าวันนี้ครับ นะครับอาหารเช้าบ้านทุ่งตอนเช้านี้ครับปลาทูย่างครับ โลแฟต โลแฟต ครับ
บายเลย
ครับเมื่อกี้เดินไปชม สวนเกษตร นะครับที่เราปลูกอะไรนะเรียกต้นไผ่ไผ่ที่ออกหน่อออกมาเรียกเป็นแขนงไผ่เนี่ยเป็นหน่อไม้แบบไหนครับ เรียกหน่ออะไร
ไผ่
แหนง
เขาเรียกแหนงปะ
แหนงอ๋อแหนงไผ่
แหนงไผ่
เขาก็จะไปทำแกงแบบ
เขาจะไปแกง
อ๋อ ครับ ก็เดี๋ยวกินข้าวกันก่อนแล้วเดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อครับ
อันนี้
อันนี้มีอะไรมาอีก
เนื้อต้มเปื่อย
โอ้โห
ต้มแซ่บต้มแซ่บเนื้อต้มแซ่บ
ครับ นี่ครัว
ตัวมุกดาริมทุ่ง
ครัวท้องทุ่งวันนี้ครับ
ท้องทุ่ง
วันนี้ครัวมุกดามาเปิดที่
ต้มแซ่บ
นครพนมครับ ครับบริเวณขอบบ่อมีต้นอินทผลัมด้วยนะครับปลูกที่ปลูกกันไว้ตอนนี้ก็ออกลูก มาหนึ่งต้นแล้วครับ ก็แสดงว่าแถวนี้ปลูกแล้วได้ผลครับ อ่าครับ นะครับส่วนต้นอื่นก็ยัง ไม่ออกลูกนะครับต้นนี้ ครับก็กำลังเริ่มโต ครับ ก็เป็นอะไรที่ปลูกผสมกัน หลายอย่างนะครับ ครับ ตรงนี้ก็เป็นสวนไผ่ครับสวนไผ่ นะครับสวนไผ่นี่เขาก็จะตัด ตัวลำต้นให้เตี้ยมาลงมานะครับก็จะออกเป็นหน่อไม้ลักษณะที่เรียกว่า หน่อแขนงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกแบบไหนนะครับ แต่เขาบอกว่า ตัดแล้วเป็นหน่อแขนงออกมานะครับ ครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นดอกดอกข่าเนี่ยครับนี่ครับโอ้ดอกข่าสวยงามเลยครับเนี่ย ครับ เขาปลูกไว้ที่ขอบบ่อนะครับก็จะออกดอกแบบนี้ดอกข่าดอกข่าเขาเรียกดอกข่าครับ ครับมะนาวต้นนี้ ออกดอกเต็มเลยครับนี่ ครับแล้วก็ในสวนก็จะปลูก ที่ปลูกหน่อไผ่ไว้ก็จะเลี้ยงไก่ด้วยครับ มีไก่ นี่ นี่ครับก็เลี้ยงไก่ปล่อยในสวนนี่เลยครับ หากินเองนะครับไม่ต้องขัง ครับ ครับเดินมาดูกอนี้ ผมเห็นว่ามีหน่อด้วยนะ ไปดูที่ โอ้หน่ออย่างใหญ่เลยครับนี่ครับ อ๋อนี่ โอ้หน่อไปเริ่มเลยครับ อ๋อ ครับนี่ครับเห็นหน่อไหมครับ
ได้ผล
มีตั้งหลายต้นนะผมมาปลูกไว้ตรงนี้มันตายไป
เวลาเรามีสระน้ำอย่างนี้เวลาว่างๆเรา
ครับบ่อนี้ก็ยาวประมาณสามสิบเมตรคูณสามสิบเมตรครับ สี่สิบเมตรครับประมาณสี่สิบเมตรคูณสี่สิบเมตรครับสระนี้ครับตอนนี้น้ำก็ยังไม่เต็มนะครับ ถ้าน้ำเต็มแล้วก็ คาดว่า ช่วงหน้าแล้ง ก็จะใช้ รดผักรดต้นไม้ต่างๆหรือว่าต้นไผ่เนี่ย ได้ดีครับ ครับในสวนไผ่นี่ก็จะมี ปล่อยไก่เลี้ยงไว้ เยอะครับ เลี้ยงแบบปล่อยครับ เลี้ยงแบบปล่อยให้หากินเองตามธรรมชาตินะครับ ครับในสวนไผ่นี่ที่จริงจะมีกอไผ่เยอะมากเลยนะครับแต่เขาตัดลงมาเพื่อจะให้ออก อ่าเขาเรียกว่าหน่อแขนงเลยนะครับ นะครับเนี่ย อ๋อก็ดีครับ อยู่กับธรรมชาติครับร่มรื่นดีครับนี่ ครับ ส่วนคันบอกเราก็จะปลูก มะนาวครับมะนาวนะครับก็ ทุกต้นก็ให้ผลแล้วนะครับตอนนี้ ครับทุกต้นมีผล ทั้งหมดนะครับ อ่าวันนี้ก็ พามาชมสวนไผ่นะครับ ที่เขาตัด ต้นสูงๆเนี่ยออกทั้งหมดนะครับเพื่อให้ ต้นไผ่นี้ แทงแขนงออกมาตามลำต้นนะครับ อ่าก็ดีครับ วิถีวิถีเกษตรพอเพียงครับ ครับนี่ก็คือเป็น เสน่ห์ของการทำเกษตร นะครับ